สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้องป้องปายสุขุสุคนแฟนเพลงแฟนคลับของหมอลำใจเกินร้อยหรือว่าแฟนคลับของสาวแจ๊คกี้ผีบ่อยากนะคะ แจ้งแล้วแจ้งแล้วแจ้งแล้วเต้ยลาแล้วแล้วเฮิบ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  วัดปากแซงนะคะ อุบลราชธานี เดินทางไปต่อกันที่วัดสระกำแพง วัดสระกำแพงไง จังหวัดศรีสะเกษได้ข่าวว่าหมอลำหมานติบได้ผู้ละแสนหมดพี่น้องแต่สอนเนาะ แสนแตกว่าสั่น ป้าคือแต่สิแต่สอนฮักแท้ มันผู้ใดใดเนี่ยคือจะหมานเป็นหมื่นเป็นแสนคักแท้ ดูกันนะ ไปเบิ่งก่อน แต่สะอ่อนแท้ เอาไม่ยังมาดิ
ให้ผู้หญิงไปรับเงินพนะ
อันผู้หญิงอันยิ่ง <laughs> ผู้หญิงหนังสติ๊กเอา
ใต้แถบบ่ได้
คือว่าได้มาไล่ผู้ละแสนผู้ละหมื่นนิ่งได้บ่ได้แสนแล้วตินิ่ง
แสน
เอาป้า เออ อุ้ย ว้ายแรงเวอร์ ได้ผู้ละแสนเลยติ
ในบุละแสน
ป้าตะสอนผู้สูได้ผู้ละแสนผู้ละแสนโอ้ โอ้ยจะไปถ่ายคลิปนี่เห็นไหมนี่อุ้ย คือว่าได้เงินแสน ได้แสนไปลูกโอ้ยอันนี้บ่ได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 ้ คือว่าได้ผู้ละแสนผู้ละแสน หอยเอา แม่ก็ได้แจกทิปให้เขา โอ้ยลูกกูได้แจกเขาทิปมันหลายโพดติลูก อัน ไปเอากันจะให้กูบอก
แม่แจ๊คเขาบอกให้ผู้หญิงรับตี
เอาก็ผู้หญิงฉันก็เป็นผู้หญิงเหมือนกัน
ผู้หญิงกับผู้หญิง
เอานั่นขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะเย่เห็นบ่เห็นบ่เจ้าเป็นกูบางยางออกมาเนาะหามึงเอ้ย ป้าดเจ้าบ่ท่านนอกคือสิไอ้ หัวกระเตือนเอาขึ้นเป็นคนละสีโอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณแบบไม่พัชรีดูวิว
มาสุดท้ายมูสีแดง
กูได้120คุณค่ะ เสียใจ มาอีหลีเอาเสีย ฮะฮะ
เออมา
โอ้ปืน คือเบาเอาง่ายแท้ เอาพวกนี้ ผู้เบาก็เบาเอาง่ายง่ายผู้ให้ก็ให้ง่ายง่าย
ขอบคุณค่ะ
อันมันเหลือเมื่อเห็นทางขันใหญ่เอามามาเอามันเบิด
อย่าให้มันเหลือ
เอามันเบิดโลดมามาอย่าจงเมียไป
แต่ข่อยนางเนาะอยังเต้นข่อยกับแห้งเลยเด้คน
บ่โอ้ยมามาขอบคุณค่ะนี่นี่เห็นบ่เห็นบ่เนี่ยเก็บตกหลังเตยล่ะมามานั่งเอาเงินอย่างเดียวเขาไม่ต้องไปใช้ดอกเขาขอบคุณค่ะแม่ ครับ
หมอลำมวนบ่
แม่ก็ไปบ่นี่มาบ้านบ่แม่โอ้ยขอบคุณหลายๆค่ะ เนี่ยจะเป็นเลิศให้ก็ถือเลขผู้ต้นนี่โอ้ยเลิศหลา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 ยเลิศเลิศเปิดเสือ
เอาวันขยะไปหาเปลี่ยนสูตรพอ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ แลนแล้วบัดนี้แลนแล้วแลนแล้วโอ้ยขอบคุณมากๆนะคะ
ไปหาเก็บ
ไปเข้านี้แบบนี้โอ้ยเก็บมันกูบ่ขึ้นมาเนาะหาแดกดากมึงเอ้ย